ฝากเป็นกำลังใจกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ
สวัสดีครับอยู่ผมตูมตามกับ channel รีวิวพระนะครับวันนี้นะฮะผมจะมาทำการแกะลุ้นเนื้อนะครับกับเหรียญรุ่นเศรษฐีพันล้านหลวงปู่โต๊ะอินทสุวัณโณวัดถ้ำสิงโตทองอำเภอจอมบึงจังหวัดราชบุรีนะตอนนี้เหลืออยู่ประมาณ ยี่สิบลุ้นนะครับยี่สิบลุ้นสุดท้ายนะครับไม่มีใครปิดนะฮะ ผมจะขออนุญาตแกะให้ทุกท่านชมเลยนะครับยี่สิบลุ้นสุดท้ายนะครับเดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่านะฮะผมจะแกะได้เนื้ออะไรบ้างนะครับเนื้อเงินสองเหรียญเนื้อนวะโลหะห้าเหรียญนะครับแล้วก็มีรายการลุ้นทองคำด้วยนะเดี๋ยวเรามาดูกันว่านะลูกค้าได้เนื้อเงินไปหมดหรือยังได้นวะไปหมดหรือยังนะอยู่กับผมมีเนื้ออะไรบ้างอ่ะเดี๋ยวไม่พูดพร่ำทำเพลงนะขออนุญาตนะฮะทำการเคลียร์โต๊ะนะครับเริ่มจากเบอร์เจ็ดสิบเอ็ดก่อนนะครับเบอร์ที่คนเขาไม่เลือกเนี่ยจะเป็นเนื้ออะไรนะลูกค้าก็ลองมาดูกันนะครับ เดี๋ยวนะฮะกล่องค่อนข้างซีลมาดีเลยนะครับ กล่องซีลมาดีนะอ่าลุ้นไปพร้อมกันนะครับ ลุ้นพร้อมกันเอาซีล เปิดขึ้นมาโอ้โห ทองทิพย์ซาตินครับ ลงยาแดงครับลูกค้า นี่ฮะ ทองทิพย์ซาตินลงยาแดงสร้างสองร้อยองค์ครับอ่าเดี๋ยวขออนุญาตตัดแล้วก็ส่องความสวยท่านชมเลย นะครับนี่เลยลูกค้า เดี๋ยวเรามาดูกันลูกค้านะรับประกันความสวยนะครับนี่ เห็นไหมสวยมากลูกค้า สวยไหมฮะนี่ โอ้แล้วยาแดงนะยาสดมากเลยฮะนี่ โอเลขสี่สิบครับนี่ครับเหรียญนี้นะฮะ ด้านหลังเป็นพระปิตามหาอุดด้านหลังเป็นยันนโมพุทธายะนะครับ นะเลขสี่สิบนะครับอาดูหน้าพระกันสักหน่อยครับ ดูหน้าหลวงปู่โต๊ะหน่อยครับโอ้โหเหรียญมีชีวิตนะลูกค้า มีใครอยากได้ไหมเหรียญนี้ครับ ลงยาเต็มเต็มสวยๆแบบนี้ครับ มีใครอยากได้ไหมเหรียญนี้ขอสามร้อยบาทครับ ผมขอสามร้อยบาทครับทองทิพย์ซาตินเหรียญนี้เลขสี่สิบครับนี่อ่ะมาเลยขอสามร้อยบาทผมรวมส่งให้เลยส่งฟรีสามร้อยบาทส่งฟรีใครรับแคปมานะครับมา ผ่านไปเหรียญแรกเราจะไม่พูดเยอะนะฮะเพราะว่าเดี๋ยว คลิปจะเนิ่นนานนะฮะ สามร้อยส่งฟรีไปเลยลูกค้านะครับใครจะเอาก็ติดต่อเข้ามานะครับอ่ะเบอร์ถัดไปเบอร์เจ็ดสิบหกนะครับ เบอร์เจ็ดสิบหกนะครับ ส่งฟรีอย่างเดียวนาทีนี้อ่านี่เนื้ออะไรเอ่ย เนื้อทองแดงผิวไฟนะครับสร้างสองร้อยองค์นะครับ ทองแดงผิวไฟนะฮะเดี๋ยวตัดให้ท่านชม นะทองแดงผิวไฟนะครับ สร้างสองร้อยองค์นะนี่ เลขสองแปดนะลูกค้า ต่อโค้ดเป็นยันนะไว้ด้านหน้านะครับทองแดงผิวไฟนะครับนี่ สวยๆเลยนะครับแล้วแต่คนชอบนะนี่เห็นไหม สวยนะครับนี่ลูกค้านี่เห็นไหม นะครับสวยมากลูกค้าอ่าดูหน้าพระกันสักหน่อยนะครับเดี๋ยวส่งความสวยท่านดูหน้าพระกันสักหน่อย นะครับนะฮะเห็นไหมนี่โอ้ อย่างสวยครับ เลขสองแปดต่อโค้ดเป็นยันนะนะครับนี่ นะครับเห็นไหม สวยงามนะครับนะฮะ ด้านหลังก็เป็นพระปิดตาหลวงปู่โต๊ะนะครับ แล้วก็มียันนโมพุทธายะนะครับนี่นะฮะ สวยงามมากนะครับเหรียญนี้ขอสองร้อยนะครับ ใครจะเอาขอสองร้อยบาทนะครับขอสองร้อยบาทนะครับทองแดงผิวไฟไม่ลงยาเหรียญนี้ เลขสองแปดราคาเบาๆแบ่งปันท่านไปขอสองร้อยบาทสร้างแค่สองร้อยองค์นะครับนะเนื้อนี้ ผมขอที่สองร้อยนะใครเอาปิดมานะครับ ใครเอาปิดมาเลยนะครับ อ่ะเบอร์ถัดไปนะครับเบอร์เจ็ดสิบสามนะ เบอร์เจ็ดสิบสามนะครับ เจ็ดสิบสามนะฮะ อ่าอันนี้เป็นทองแดงซาตินลงยาน้ำเงินครับ นี่ฮะทองแดงซาตินลงยาน้ำเงินนะครับ เหรียญนี้เลขห้าสิบหกครับ ห้าสิบหกครับลูกค้าครับ ลงยาน้ำเงินครับ ทองแดงซาตินลงยาน้ำเงินสวยมากลูกค้า ดูครับ ดูครับ ใครอยากได้เหรียญนี้ก็เปิดที่สามร้อยบาทครับ มาลงยาขอสามร้อยบาทครับ ใครรับแคปมาเลยนะครับสามร้อยนะครับถัดไปนะฮะเบอร์แปดสิบหกนะครับ แปดสิบหกนะครับ แปดสิบหกนะครับเปิดขึ้นมา เป็นเนื้ออะไรนะครับ ทองทิพย์ซาตินหน้ากากอาปาก้าอุด มวลสารนี่ด้านหลังอุดมวลสาร จากวัดประดู่ชิมอานี่วัดถ้ำสิงโตทองนะฮะนี่ มวลสารเหรียญนี้เลขหนึ่งแปดหนึ่งด้วยฮะ นี่เลขหามเงินหามทองหน้ากากอัปปาก้าซาตินนะครับนี่ หน้ากากอัปปาก้าซาตินสวยมากลูกค้าทองทิพย์ซาตินหน้ากากอัปปาก้าซาตินครับเหรียญนี้ด้านหลังอุดมวลสารแบบนี้ผมขอที่ สามร้อยบาทครับมาใครไวคนนั้นได้อ่ะปิดไป สามร้อยเบอร์เก้าสิบสี่ถัดไปครับ ไปครับเบอร์เก้าสิบสี่ครับ เราจะไปกันอย่างรวดเร็วนะฮะเปิดขึ้นมา ลุ้นหน่อย นวะโอ้ยนวะโลหะลงยาแดงสร้างสองร้อยเหรียญนะครับ โอ้โห เลขแปดสิบสองครับนวะโลหะลงยาแดงอื้อหือลูกค้าเดี๋ยวตัดให้ดูเลย ตัดให้ดูเลยชับชับชับนะนวะโลหะครับผม ว้าวเลย โอ้โห ลูกค้านวะโลหะลงยาแดง งามมากครับ ดูครับโอ้โหอย่างสวยครับลูกค้า หลวงปู่โต๊ะครับหน้ายักษ์นวะโลหะลงยาแดงครับ เหรียญนี้นี่ต่อโค้ดนอนหนูดาวกระจายชัดเจนเลยลูกค้า เห็นไหมนี่ ชัดเจนเนาะนี่นะลูกค้านะ นอนหนูดาวกระจายนะครับ เลขแปดหกนะครับอ่าดูหน้าพระอีกทีครับนะ เป็นนวะโลหะลงยาแดงนะครับยาแดงแรงที่หนึ่งอยู่แล้วครับนี่เห็นไหม ลูกค้าดูหน้าหลวงปู่โต๊ะครับเหรียญมีชีวิตนะฮะนี่ เหรียญนี้นะครับใครไวคนนั้นได้ขอที่ห้าร้อยบาทส่งฟรีนะครับอ่าชัดเจนนะห้าร้อยบาทส่งฟรีนวะโลหะนะฮะไม่มีที่ไหนหรอกมีที่ผมคนเดียวเท่านั้น <laughs> นะครับนากล้าให้ราคานี้เขาประมูลกันในกลุ่มนะโอ้โห องค์ละหลายพันเลยนะฮะนะครับอ่ะ ถัดไปนะครับเบอร์หกสิบสี่นะครับ เบอร์หกสิบสี่ถัดไปนะครับเป็นเนื้อชุบทองนะครับนี่เลย นะชุบทองสร้างสองร้อยองค์หรือว่ากระไหลทองนั่นเอง เลขหนึ่งหนึ่งสองนี่ค่อนข้างผิวจะเนียนนะลูกค้าเห็นไหม อุ้ยกระไหลทองพ่นทรายสวยมากลูกค้านะครับ นะครับบอกไว้ก่อนนะสวยมากเห็นไหมนี่ นะจมูกโด่งนะครับกระไหลทองนะนี่ นะครับเหรียญนี้ใครอยากได้นะฮะ ขอสามร้อยบาทนะครับกระไหลทองพ่นทราย สวยมากลูกค้าเห็นไหม ขอสามร้อยนะครับเลขหนึ่งหนึ่งสองนะครับใครรับแคปเลย นะสามร้อยนะครับโอเคถัดไปนะครับ ถัดไปนะครับ เบอร์ห้าสิบสองครับ ตามนี้ลูกค้านะครับ ชัดเจนนะครับ ใครอยากได้ก็ปิดมา อ่านี่ชุบนาคครับผม ชุบนาคพ่นทราย เลขสามแปด นะครับสร้างสองร้อยองค์นะครับอู้สวยนะชุบนาคเขาเรียกว่าพิงโกนะ พิงโกทองชมพูนะครับองค์พระจะออกสีทองเป็นทองชมพูอะลูกค้านะครับ นะเดี๋ยวผมถ่ายภาพนิ่งให้ชมอีกที สวยมากนะครับนี่ ขอสามร้อยบาทนะครับชุบพิงโกนะ ชุบนาคนะออกทองชมพูนะครับนะอ่ะถัดไปเบอร์หกสิบสองนะ เบอร์หกสิบสองนะครับ เปิดขึ้นมาเป็นเนื้ออะไร น่าจะเป็นทองอุ้ย รายการลุ้นทองคำ หมายเลขหกห้าสามอู้เมื่อวานนี้ผมก็ได้ไปนะฮะ นี่เลยนะองค์นี้ยังไม่ปล่อยนะลูกค้านะ เดี๋ยวไปลุ้นทองคำก่อนนะครับนะ เดี๋ยวลุ้นทองคำก่อน <laughs> ถ้าไม่ได้ทองคำแล้วค่อยว่ากันอีกที นะเดี๋ยวรอลุ้นทองคำก่อนนะเก็บไว้ก่อนนะครับ องค์ลุ้นทองคำนะครับ เปิดขึ้นมานะครับเป็นเนื้ออะไรหุย เนื้อทองแดงซาตินหน้ากากอัลปาก้าซาตินสร้างร้อยเหรียญครับโอ้โหเลขสามเก้า ลูกค้า เลขสามเก้าครับเหรียญนี้ครับทองแดงซาตินหน้ากากอัลปาก้าซาตินสร้างร้อยเหรียญเอาไปสามร้อยบาทใครรับแคปมาเลย นะสามร้อยนะเท่ากันหมดนะครับอ่า มีนวะเหรียญเดียวนะโดดมาห้าร้อยนะ ใครไวคนนั้นได้นะครับนะถัดไปเปิดขึ้นมาเป็นทองทิพย์ผิวรุ้งสร้างสองร้อยองค์ นะครับทองทิพย์ผิวรุ้งเหรียญนี้ เลขเก้าแปดนะครับเก้าแปดนะครับเหรียญนี้นะ ทองทิพย์ผิวรุ้งขอสองร้อยบาทมา ใครเอาติดต่อมาเลยขอสองร้อยนะครับอ่ะ เก็บครับนะฮะ ราคาแบ่งปันนะแบ่งปันทุกท่านไปเบอร์หกสิบเจ็ดนะครับ หกสิบเจ็ดนะครับถัดไปนะครับ อันนี้น่าจะเป็นอาปาก้าซาตินนะลูกค้านะ อาปาก้าซาตินสร้างหนึ่งร้อยเหรียญนะครับ เลขหกสิบสามนะครับอาปาก้าซาตินนะครับนี่ สวยงามลูกค้าราคาแบ่งปันครับอ่าอาปาก้าซาตินขอที่สามร้อยบาทเท่ากันอ่ะเอาไปนะครับ แบ่งกันไปนะลูกค้านะ สามร้อยเท่ากันไปเลยนะครับส่งฟรีไปเลยนะครับ เปิดขึ้นมาเป็นทองทิพย์ซาตินลงยาน้ำเงิน นะครับทองทิพย์ซาตินลงยาน้ำเงินสวยๆเลยลูกค้า ใครชอบองค์นี้เลขเจ็ดแปดนะครับขอสามร้อยบาทนะครับส่งฟรีไปเลยสามร้อยส่งฟรีโอนก็ส่งฟรีปลายทางก็ส่งฟรี สามร้อยบาทลูกค้าทองทิพย์ซาตินลงยาน้ำเงินนะครับอ่ะ มาครับดูองค์ถัดไปเราจะไปกันอย่างรวดเร็วนะครับเพื่อไม่คลิปนานมากนะครับ คลิปนานมากก็ลูกค้าก็ไม่ค่อยดูกันนะครับ เราจะทดเวลาบาดเจ็บกันนะฮะ ทองทิพย์ซาตินนะครับองค์นี้ ทองทิพย์ซาตินลงยาดำนี่ใครชอบแบบว่า เข้มเข้มดำดำแบบนี้ลูกค้า เห็นไหม ทองทิพย์ซาตินลงยาดำครับสวยมากลูกค้า เลขสิบสองเอาไปสามร้อยบาทครับสร้างสองร้อยองค์สามร้อยบาทแคปเลย นะครับแคปเลยนะครับถัดไปเบอร์สิบห้า เนื้อเงินยังอยู่ไหมเอ่ยนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ เนื้อเงินยังอยู่ไหมจ๊ะเนื้อเงินยังอยู่ไหมจ๊ะอันนี้คือ ทองทิพย์ซาติน ตอกหลังเรียบตอกเก้ารอบอุดมวลสารสร้างสองร้อยองค์แล้วมวลสารอยู่ไหนจ๊ะ ตอกโค้ดสิงโตทองนะครับ ตอกเก้ารอบนะครับเหรียญนี้ เลขหนึ่งห้าสองเอาไปสามร้อยบาท เอาไปสามร้อยบาทลูกค้าจ๋า สามร้อยบาทราคาแบ่งปันนะครับสามร้อยเบอร์สี่สองนะครับถัดไปนะครับ แบ่งปันทุกท่านไปครับนะให้ทุกท่านได้พระดีๆของดีเอาไป เลี่ยมคล้องคอนะไปใช้งานกัน องค์นี้ทองทิพย์ซาตินอุดมวลสารโรยผงตะไบชนวนสร้างสองร้อยองค์ นี่เห็นไหม เลขสามสิบเจ็ดลงยาจีวรด้วยนะ นี่เขาจะมีมวลสารเห็นไหม อุดมวลสารด้านหลังเป็นมวลสารจากวัดถ้ำสิงโตทองนะครับนี่ เอาไปสามร้อยบาท เลขสามสิบเจ็ดนะ ลงยาจีวรด้วยสวยอุดมวลสารนะครับทองทิพย์ซาติน เอาไปสามร้อยนะครับขอสามร้อยปิดมานะครับใครจะรับแคปมาแล้วก็ปิดมาเลยนะครับเบอร์สองหกถัดไปนะครับ ถัดไปครับเบอร์สองหกนะครับ ทองทิพย์ซาติน ลงยาจีวรเหรียญนี้สร้างสามร้อยองค์เลขเจ็ดตัวเดียวครับ นะครับเลขเจ็ดตัวเดียว นะเหรียญนี้เลขเจ็ดตัวเดียว นะเหรียญนี้ ขอสามร้อยห้าสิบบาทแล้วกันลูกค้าองค์นี้ เลขเจ็ดตัวเดียวขอสามร้อยห้าสิบบาทนะครับเลขเจ็ดตัวเดียวขอสามร้อยห้าสิบบาทนะครับนะ ย้ำชัดๆนะครับเลขเจ็ดตัวเดียวขอสามร้อยห้าสิบบาทนะครับ อ่ะถัดไปนะครับเราจะไปกันอย่างรวดเร็วนะลูกค้านะเฮ้ยอะไรเนี่ย ทองแดงลมดำ ลงยาจีวรทาทอง ทองแดงลมดำโอ้เป็นงานเพ้นท์เลย เลขสิบเจ็ดนะครับ แต่สวยนะองค์นี้ เขาทาทองนะเหมือนงานเพ้นท์ลูกค้า นี่ครับสร้างสองร้อยองค์อ่ะเอาไปสามร้อย ลูกค้าองค์นี้ขอสามร้อย นะครับขอสามร้อยบาทนะครับองค์นี้นะฮะเลขสิบเจ็ดนะทองแดงลมดำ นะครับทองแดงรมดำจีวรทาทองสร้างสองร้อยองค์เหรียญนี้ เลขสิบเจ็ดขอสามร้อยบาทครับมา ใครรับท่านแก็บมาเลยนะครับเหลืออยู่สองเบอร์สุดท้ายอ่าสามเบอร์สุดท้ายเดี๋ยวจะแกะให้หมดนะครับภายในวันนี้เลยนะครับใครจะรับท่านก็ติดต่อมา ถ้าส่งทันก็ส่งภายในวันนี้เลยนะครับนะทองทิพย์ซาตินลงยาแดงลงยาจีวรสร้างสองร้อยองค์นะครับนี่ สวยงามมากครับ ขอสามร้อยบาทเลขหกสิบสามนะครับ ขอสามร้อยบาทนะครับ ขอสามร้อยบาทใครรับแคปมาเลยครับนี่สวยๆเลยนะครับอ่ะมาสามร้อยครับสามร้อยนะครับ เบอร์สามสิบนะครับถัดไปนะครับ เบอร์สามสิบนะครับชั่วโมงนี้ก็หลวงปู่โต๊ะฮะกำลังดัง ดังที่สุดแล้วชั่วโมงนี้ เนื้อทองแดงมหาชนวนโบราณจีวรทาทองสร้างหนึ่งร้อยองค์อุ้ย องค์นี้สวยจังเลย นี่ฮะสวยจังเลยนะครับ เลขอะไรเดี๋ยวตัดให้ดูก่อนนะฮะเดี๋ยวตัดให้ดูก่อน ขอเอามาดูก่อน องค์นี้สวยมากลูกค้า เลขห้าศูนย์ครับองค์นี้สวยมาก เอาไปสามร้อยลูกค้าเอาไปสามร้อย นะครับเอาไปสามร้อยนะครับสวยๆแบบนี้เอาไปสามร้อยเลย สวยมากเอาเก็บนะครับสามร้อยขอสามร้อยพอ นะฮะไม่ได้ แพงนะครับแบ่งปันท่านไปให้ท่านได้ของดีได้พระที่สวยเอาไปใช้งานนะฮะสำหรับลูกศิษย์ลูกหาของหลวงปู่โต๊ะ ท่านที่เคารพศรัทธาในองค์หลวงปู่โต๊ะนะครับ ก็เอาราคาแบ่งปันกันไปนะครับสุดท้ายแล้วนะครับทองทิพย์ผิวรุ้ง ทองทิพย์ผิวรุ้งสร้างสองร้อยองค์ เลข หนึ่งสามแปดนะครับขอสองร้อยเหรียญนี้ขอสองร้อยนะครับแสดงว่าเนื้อเงิน ไปอยู่กับลูกค้าหมดแล้วนะครับนะใครอยากได้เหรียญไหนก็ติดต่อเข้ามานะครับผมจะแจ้งรายละเอียดในการติดต่อเช่าบูชาไว้ที่หน้าจอราคาผมแจ้งไปหมดแล้วนะครับก็จะมีสองร้อย สามร้อยมีสามร้อยห้าสิบแล้วก็มีนวะห้าร้อยนะครับตามนั้นที่ผมแจ้งไปเลยนะครับนะใครชอบเหรียญไหนท่านก็แคปแล้วก็ส่งไลน์มาหรือท่านจะโทรมาก็ได้เบอร์โทรผมแจ้งไว้ที่หน้าจอนะครับสำหรับวันนี้ตูมตามกับ Channel รีวิวพระต้องขออนุญาตลาไปก่อนนะครับกับเหรียญรุ่นเศรษฐีพันล้านนะครับหลวงปู่โต๊ะอินทสุวัณโณวัดถ้ำสิงโตทองอำเภอจอมบึงจังหวัดราชบุรีสำหรับวันนี้สวัสดีครับ